ไหนหมาโอ้ยเห็นหมาว่ายน้ำอยู่สวัสดีหมา
อันนี้เหรออันนี้เหรออันนี้เหรอ นี่เหรออันนี้เหรออันนี้เหรอ
แบบคนติ๊ก
อุ้ยหมาอยู่โมเดิร์นนี่หว่า
ในทีพีในทีพี
อุ้ยสวัสดี
ว้าย
<laughs> อะไร
อะไร
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรอะไรอะไรมันขนาดนั้นเลยเหรออ้วน
อุ้ยแบ่งหน่อยแบ่งหน่อยโอ้ยหายไปไหน
โอ้โหไอ้เหี้ย jump scare
ไอ้ดูนี่ดูนี่ดูนี่
อ่าอะไรอะไร
skibidi dom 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 yes yes skibidi dom dom นิกนิก
โอ
แยกกัน้
ยขุด
โอ้ย
หาคนแยกกันหา
นั่นมีเอฟเฟกต์ขุดช้าขนาดนี้โดน
มีการมาหาด้วย
jump scare แน่ในอีกไม่ช้า
เอ้ยคอมเล่นเกมเลย
พี่ทำ
stream เกมอะไรเนี่ย
โอ้โห
stream เกมในถ้ำเลย
บนหัว บนหัวผมเลย
stream บนหัวเลย
สตีฟ
ครบแล้ว
ใช่เหรอ
ครบแล้วเออครบแล้ว
เอ้ยตายได้เหรอ
เฮ้ยเจอไอโอมน่าจะเจอมั้ง
ได้แล้ว
ว้
เออ
เฮ้ยเอาว่ะ
าย ใครนะเหลือใครนะ
ลำเอฟรอดแล้วลำเอฟขอยศหน่อย
อ้าว
<laughs> ลำเอฟขอยศ
ไปละ
ไอ้ไอ้วิ่งสุด
อ่ะกด
เออ
ชีวิตแล้ว
ติ๊กแล้วนะ
ขอยศหน่อยลำเอฟขอ
ไอ
กดติ๊กไปแล้วกดติ๊กไปแล้ว
ยศหน่อย อ่ามา
ไปโอเปอเรเตอร์แล้ว
<laughs> โอ้โหพี่ทำอะไร
อ้าว
เอ้ยกูอยากเห็นแล้วว่ะเขาทำอะไรวะ
พี่ยอมทำอะไร
What the fuck ขี่รถถัง What the fuck
เฮ้ยหาเพชรอยู่
ไอ้เหี้ยขี่รถถังหาเพชรกูจะบ้า